ฉะนั้นมือใหม่ๆนะแนะนำแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปเล่นพวก F16 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะเจอกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY จะต้องพบกับสินค้าเด็ดๆแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปบินกันนะทางเว็บของเราเนี่ยก็จำหน่ายหลายอย่างหลายประเภททั้งระดับมือโปรแล้วก็ระดับเริ่มเล่นนะสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นใหม่นะฮะแต่อยากจะเล่นเครื่องบินบังคับอยากจะก้าวเข้าสู่การเล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหามากเลยกับ การเลือกซื้อสินค้านะครับโดยเฉพาะการเลือกซื้อสินค้าที่เหมาะกับประเภทเริ่มต้นนะผู้ที่ไม่เคยบินเลยไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยในครั้งแรกๆเนี่ยเราจะต้องเริ่มซื้อจากเครื่องบินประเภทเทรนเนอร์ก่อนนะเทรนเนอร์คือเครื่องฝึกนะเครื่องฝึกบินนะ หลายๆท่านก็โทรเข้ามาแชทเข้ามาว่า อยากจะได้ F16 อย่างเงี้ยไอตัวแรงๆความเร็ว200 300 100กว่าอย่างเงี้ยได้ไหมคือเราต้องขอแนะนำกับลูกค้าว่าถ้าลูกค้าไม่เคยมีประสบการณ์เลยเราจะไม่แนะนำสินค้าประเภทเครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วสูงขนาดนั้นโอเคละดูแล้วสวยงามน่าเล่นบินเร็วแต่ผู้บินจะต้องมีประสบการณ์ด้วยไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์แต่จะสั่งซื้อกับทางร้านทางร้านต้องขอพูดคุยก่อนนะครับว่าขายให้ได้ไหมเล่นได้ไหมแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะโดยเฉพาะถ้าเกิดไม่เคยบินเลยแล้วซื้อเครื่องบินประเภทมือระดับโปรไปเนี่ยแน่นอนว่าเราซื้อไปแล้วเราบินไม่ได้มันก็จะเสียความรู้สึกนะกับการบินเสียเงินไปเยอะเลยขึ้นไม่ได้บินไม่ได้มันก็จะพังมันก็จะพังเราต้องเข้าใจว่าการบินเครื่องบินบังคับเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์นะครับทุกคนไม่ว่าจะบินเครื่องบินบังคับหรือเครื่องบินจริงๆนะนักบินใหม่จะต้องเริ่มจากเทรนเนอร์ก่อนเครื่องนี้เทรนเนอร์คือเครื่องครูนะเครื่องครูแบบนี้นะหาประสบการณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เล่นที่มีความเร็วเยอะขึ้นนะนี่ถึงจะถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ก็แน่นอนครับแนะนำกับเทรนเนอร์กับผู้ที่ไม่เคยบินนะประเภทเริ่มต้นใหม่นะเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับเป็น Mini Cessna นะ Mini 182 เทรนเนอร์ตัวนี้เป็นอยู่ในตระกูลเครื่องบินฝึกนะเครื่องบินฝึกจะดียังไงนะฮะดียังไงคือเครื่องบินฝึกจะต้องขนาดเล็กและเบานะทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะ แน่นอนว่าเราเป็นผู้บินใหม่เนี่ยอย่างน้อยมันตกอยู่แล้วนะฮะขึ้นตกบ้างอะไรบ้างเป็นการล้มลุกคลุกคลานนะฉะนั้นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กและเบาเนี่ยมันจะทนนะมันจะทนคือโอกาสเสียหายจะยากกว่าเครื่องบินขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยน้ำหนักจะเยอะแล้วแรงปะทะเยอะเวลาบินไปเนี่ยขึ้นไปแล้วตกลงมาเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องซ่อมเนี่ยมันมีสูงมากฉะนั้น มือใหม่ก็ขอให้เป็นแบบนี้ดีกว่านะเป็นประเภทเครื่องบินฝึกแต่มีหลายรุ่นด้วยกันนะหนึ่งในตระกูลนั่นคือ Mini Cessna ข้อสำคัญคือมี gyro นะฮะที่เรา ขยับเนี่ยคือแผนหางเขาจะรักษาระดับการบินอัตโนมัติให้กับนักบินใหม่ทำให้นักบินใหม่เนี่ยคือมีผู้ช่วยโดยการใช้ระบบ automatic เป็นผู้ช่วยนะทำให้การบินได้ผลดีนะฝึกบินฝึกขึ้นฝึกลงในสนามได้ฉะนั้นมือใหม่ๆนะแนะนำแบบนี้นะฮะแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปเล่นเครื่องบินที่มีความโหด พวก F ตระกูล F ตระกูลซูตระกูลอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะเรามีให้กับผู้ชมอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เบื้องต้นหาเทรนเนอร์ไปเล่นก่อนนะทีละขั้นนะครับเดี๋ยวจะลองมาทดสอบบินแล้วก็แนะนำให้กับคุณผู้ชมนะว่ามันจะบินง่ายขนาดไหนดีขนาดไหนนะตัวนี้สามารถวิ่งขึ้นจากพื้นได้นะฮะแต่เป็นมือใหม่เนี่ยให้ส่งด้วยมือก่อนดีกว่านะฮะจะทำให้เครื่องบินนั้นเกาะอากาศไปเลยนะทำให้เราได้บินนะอย่าเพิ่งไปวิ่งขึ้นนะถ้าพอการ take off จากพื้นเป็นเรื่องที่ยากเดี๋ยวแนะนำนิดนึงสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นการเร่ง เร่งอยากจะให้มอเตอร์อยากจะให้เครื่องมีพลังเยอะเนี่ยให้เร่งมือซ้ายนี้ส่วนมือขวาเป็นตัวเลี้ยวนะมือทางขวามือของจอยสติ๊กเนี่ยจะเป็นฝั่ง up down แล้วก็เลี้ยวหางเสือฉะนั้น มือใหม่ๆก็ใช้วิธีการส่งด้วยมือก่อนนะเราหันหน้าไปทางที่มีลมนะฮะแต่เน้นว่าให้ลมน้อยๆเข้าไว้แต่เราหันหน้าไปทางที่มีลมนะครับแล้วส่งไปด้วยมือนะฮะแบบนี้นะ เนี่ยฮะไปง่ายนะคุณผู้ชมครับไปง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะไปง่ายๆ เนี่ยนะเราใช้ระบบไจโรช่วยนะครับมันก็จะบินง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ ดูนะฮะดูมือนะดูมือ นี่ครับเครื่องบินจะไปเองนะฮะฉะนั้นเราเป็นนักบินมือใหม่เนี่ยก็ คอยเลี้ยงเครื่องให้ ใบพัดอย่าให้มากเกินไปนะฮะอย่าใบพัดอย่าให้มากเกินไปมันจะทำให้เครื่องบินนั้นขึ้นสูงนะแต่ตอนนี้ก็บินแค่ประมาณ 30% เท่านั้นเองคันเร่งนะ นะครับ ตัวนี้สามารถที่บินสูงๆได้นะครับบินระยะ 300-400 เมตรได้แต่ว่าเราเป็นมือใหม่ฝึกบินก็ระยะเนี้ยระยะกำลังสวยงามนะครับ เห็นชัดเจนนะฮะ วิธีการบินก็เวลาจะลงเนี่ยก็ค่อยๆลดคันเร่งลงมานะฮะ ลงนะครับ นี่ฮะลงสวยๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะลอง take off กับพื้นนะครับเทคนิคก็คือบินสวนลมไปเหมือนกัน ก็เร่งเครื่องไปเลยครับ
วิ่งขึ้นก็ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมก็ไล่ให้ใบพัดมีแรงความเร็วนั้นจะต้องเยอะพอที่จะให้อากาศยกปีกได้นะครับแล้วก็ไต่ up ขึ้นไปทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมครับบอกกล่าวกันไปเนี่ยก็ไม่ได้ผลอะไรมากนะครับนอกจากคุณผู้ชมจะต้องมีเครื่องบินแบบนี้เอาไปฝึกเล่นกันนะฮะ
ผู้ชมครับก็ได้ชมไปนะฮะกับการบินเทรนเนอร์เซสนานะ Mini Cessna Trainer ตัวนี้ก็ได้ผลการบินที่ดีนะบินง่ายนิ่งนะลงง่ายขึ้นง่ายนะนักบินใหม่ก็พยายามไปฝึกเล่นไต่ระดับแล้วก็รักษาระดับการบินเอานะตัวนี้นะครับ 1,810 พร้อมแบตเตอรี่พร้อมตัวชาร์จและพร้อมสายชาร์จพร้อมเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกนะพร้อมบินเลยข้อควรระวังนิดนึงในสำหรับมือใหม่นะเวลาเราบินเนี่ยเวลาก่อนลงพื้นให้เราตัดคันเร่งไปเลยนะฮะเพื่อป้องกันไอ้ cam gear พังแล้วก็ใบพัดพังฉะนั้นเวลาเราเห็นว่ามันจะชนหรือว่ามีปัญหาเนี่ยให้เรา มือซ้ายนะฮะอย่างเงี้ย ให้เรารีบเอาลงเลยเวลาเราเร่งเครื่องอย่างเงี้ยนะฮะ ให้เรารีบเอาลงเลยนะมันก็จะไม่เสียหายฮะ สำหรับวันนี้ครับฝากไว้เท่านี้ฮะอย่าลืมสั่งซื้อเข้ามาติดต่อเข้ามากับเว็บไซต์เราตามหมายเลขโทรศัพท์ได้ดีไลน์วันนี้สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้อยู่ที่การฝึกฝนของผู้ชมนะฮะจะบินเก่งหรือไม่เก่งยังไงก็เก็บสะสมชั่วโมงบินของเราไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะกดติดตาม ช่อง channel ของเราว่าโอกาสหน้าจะมีสินค้าอะไรดีๆแล้วก็เรื่องราวสาระเด็ดๆอะไรนะฮะกดติดตาม เอาไว้ได้เลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ